ก็ อย่างที่หัวข้อบอกไป ก็ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผลที่เอ่อเหตุผลที่ไม่ทำเนื้อหาเกี่ยวกับ Genshin บ้างนะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกัน อย่างแรกต้องบอกก่อน ทำไมไม่ทำเนื้อหาเกี่ยวกับ Genshin นะ ก็ อย่างแรกเลยคือ อย่างแรกเลยก็คือไอ้นั้นแหละนะ คือผมเล่นอยู่นะ Genshin เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะ ส่วนเหตุผลก็คือเอ่อไม่ได้ตามเนื้อเรื่องหนักขนาดนั้นนะ แล้วก็คือ เล่นเล่นแล้วก็หยุดหยุดนะ ก็คือ <laughs> ไม่ได้ตามเป็นปัจจุบันเหมือนพวก Honkai Star Rail หรือ Honkai Third นะ ก็คือประมาณนะสำหรับเหตุผลนะ ก็เอ่อรู้สึกมันไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แล้วก็ เนื้อเรื่องดี แต่ยังไม่ได้เล่น <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลานะ เพราะว่าเนื้อเรื่องฟอนเตนนี่ก็ปาไปหลายชั่วโมงแล้วนะ เออรวมรวมสี่ act ก็ น่าจะหลายวัน ก็ประมาณนั้นนะ ส่วน อย่างอื่นก็จะเป็นอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้ตามเนื้อเรื่องหนักขนาดนั้น พวก Genshin เขาชอบเอาเนื้อเรื่องไปไว้ในเอกสาร แล้วก็ต้องตามหลายๆต่อมี side quest มีอะไรอีกนะ แล้วก็พอส่วนตัวผมเป็นพวกเอ่อ ชอบเนื้อเรื่องแบบ character driven หรือก็คือ ตัวละครเป็นตัวดำเนินหลัก ใช่มันก็ถูกแหละที่ Genshin มันก็มีตัวละครดำเนินหลักแต่ สิ่งสำคัญเลยคือ เนื้อหาในเอกสารมันน่าสนใจ นะ ซึ่งผมไม่ได้ตาม อ่านก็ไม่ได้เยอะนะ ก็เลยไม่น่าจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับ Genshin เพราะว่ามันเยอะเกินไป <laughs> ส่วนความเห็นต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่ว่าคิดเห็นยังไงกับ Genshin ในปัจจุบันนะ ก็ก็ก็เฉยๆนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เฉยๆนะ ไม่มีอะไรมาก <laughs> โดยส่วนตัวยังเล่นอยู่นะ แล้วก็ รู้สึกเหมือนจะดังขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ Genshin แล้วก็ ไม่มีอะไรนะ เพราะว่าเกมมันวน loop อยู่ที่เดิมคือ ดัน Artifact Up Character แล้วก็เดินเล่นใน Open World นะ แน่นอนว่าถ้าเกิดมีพื้นที่ใหม่เราก็ต้องไปแก้ puzzle ไปสำรวจ เออนั่นแหละคือเสน่ห์ของ Genshin นะ ก็คือการเดินเล่น แล้วก็เดินไปสำรวจแผนที่ไปสำรวจ dungeon สำรวจอะไรที่เห็นแล้วเราจะตื่นตานะ นั่นแหละคือ Genshin ซึ่งตอนนี้ก็ยังสำรวจไม่ครบ แต่ภาพตรงๆเลยว่าก็คือมันเยอะเกินนะ อืม ช่วงแรกๆตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ มาผมก็เล่นมาจน กระทั่งเอ่อสามจุดกว่า ไม่สิต้องสองจุดกว่า ตอนเกาะ นั้นก็ยังเล่นอยู่นะ ส่วนซูเมรุก็ยังเล่นอยู่นะ <laughs> เล่นอยู่แบบ เล่นแบบเรื่อยเปื่อยนะ ก็คือไม่ไม่ได้จริงจัง ขนาดนั้นเกี่ยวกับในเรื่อง ถามว่าตามไหมก็ยังตามนะ ก็คือไปดูพวกไปดู lore จากช่องอื่นๆมาบ้าง เพื่อสะสม <laughs> สะสมความรู้ไว้เผื่อมันจะไปปฏิปต่อกับเกมอื่นๆในค่าย Hoyoverse นะ ก็ประมาณนั้น ส่วนความเห็นปัจจุบันเกี่ยวกับเวอร์ชันปัจจุบันเลยนะ ก็คือ ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นนะ <laughs> ไอเวอร์ชั่นแสดงละครใน ปัจจุบันที่กำลังอัดอยู่ นะ ก็ขอบอกเลยว่าผมติด Honkai Star Rail เกินไป ยังแบ่งเวลาเล่น Genshin ไม่ได้ แต่ก็จะเข้าไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าดันเปิด กาชาแล้วมันออกตัวที่อยากได้ ก็เลยต้องปั้น <laughs> ประมาณนั้นสำหรับความเห็นต่อ Genshin ปัจจุบัน โดยภาพรวมก็ถือว่ายกนิ้วให้เลย แล้วก็รู้สึกว่า patch นี้มัน patch เฉยๆนะ patch patch ว่างหลังจากเครียดมากับในเรื่องนะ ก็ประมาณนั้น patch นี้ไม่ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ส่วน หัวข้อต่อไปจะเป็นจะเล่น Genshin ต่อไหมนะ ก็ขอต้องขอบอกเลยว่า มันขึ้นอยู่กับเวลาว่างนะ <laughs> เอ่อ patch นี้ ที่เออเออระเหยก็คือมันไม่มีอะไรนะ ตัวละครนาเวียก็เอ่อ คนที่ชอบก็ชอบไปนะ ผมเฉยๆอะหัวบอล แล้วก็เป็นธาตุหินด้วยก็คือ ไม่ค่อยได้ปั้นนะนะ ส่วนชิปรูทก็ได้มาแล้วนะ เพิ่งไปกดกาชาไปก็ได้ สี่สิบ มาแล้ว ก็ประมาณนั้น ถ้าเกิดถามว่าในอนาคตจะเล่นต่อไหมก็ ต้องบอกว่าเล่นต่อ แต่อาจจะไม่บ่อยแบบแต่ก่อน ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ผมจะเล่นแบบ เล่นทุกวันเลยนะ ไม่รู้เป็นบ้าเลย เล่นทุกวัน หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์ นะ ก็คือ ถึงซูเมรุปุ๊บผมเหนื่อย <laughs> พอถึง patch ซูเมรุปุ๊บเหนื่อยปั๊บเลย แล้วก็เล่นบท ซูเมรุผ่าน Act สอง ก็คือ ไอ้นั่นแหละ ก็จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เล่น quest นาฮิดะ quest ตัวละครนะ <laughs> ก็นั่นแหละนะ ถามว่าเล่นต่อไหมคำตอบคือ เล่นต่อ แต่อาจจะไม่ค่อยทัน คนอื่นที่เขาเป็นสายคอนเทนต์ Genshin นะนะ ก็ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า ผมเล่นไปถึงไหนก็ลองไปดูใน เพจเฟซหรือ HOYOLAB ได้นะ แล้วก็ น่าจะหมดไปแล้วนะครับกับหัวข้อทั้งสามหัวข้อที่เอามาพูดกันในวันนี้นะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe <laughs> มาเป็น pattern เดิมเลย ก็นั่นแหละนะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ มาสั้นๆเล็กน้อย เพราะว่าช่วงนี้คือติด <laughs> เดี๋ยวเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับฮงไกด้วยนะจากนั้นที่สัปดาห์ที่แล้วบอกว่าจะทำเกี่ยวกับฮงไกแต่ หัวในหัวมันตึ๊บเลย ที่จริงมีแผนจะทำฮงไกนะแต่ มัน มันยาวไปหน่อยนะ ก็ เลยจะเอาคลิปนี้แทรกไปก่อน นะ ก็ประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดอย่างที่บอกไปก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าเกิดเอ่อเฉยๆก็ไม่เป็นไร <laughs> ถ้าเกิด subscribe ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ก็ประมาณนั้น ถ้าเกิดชอบแบบชอบจริงๆ ก็สามารถกดแชร์ได้นะ ให้คนอื่นมา ฟังผมพูดเล่นๆได้ <laughs> ก็ประมาณนั้น แล้วก็อย่าลืม HOYOLAB นะ ผมอาจจะไปคอมเมนต์เกี่ยวกับอะไรตอนไหนก็แล้วแต่เลย เพราะว่าผม active กับ HOYOLAB เสมอนะ เพราะว่าทำคอนเทนต์ในนั้นเยอะก็ ประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye.